ถ้าคุณท้อแล้วขายไม่ได้ทำแบบนี้ สมมุตินะครับว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมไม่ต้องสมมุติหรอกเอาจริงเลย วันนี้ถึงแม้ว่าคุณขายสินค้าและบริการไม่ได้ในวันนี้ ลูกค้าไม่ซื้อคุณ แต่คุณต้องคิดเลยครับว่าวันข้างหน้าเนี่ยครับเขาต้องกลับมาซื้อคุณอยู่ดี เพราะวันนี้คุณรู้แล้วครับว่า วันนี้ทำไมคุณถึงขายให้กับเขาไม่ได้ แปลว่าอะไรครับ เราจะไปทบทวนตัวเองนะครับว่าวันนี้เราพูดผิดตรงไหนบ้างหรือเปล่า วันนี้เรายังไม่มีความมั่นใจเกี่ยวกับสินค้าและบริการของเรามากแค่ไหน วันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวดูดีแล้วหรือยัง นี่เลยครับ คุณจะต้องแก้ไขจุดบกพร่องที่ทำให้ลูกค้าไม่ซื้อของคุณ คุณจะรู้เลยครับ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้นะครับ วันจะบอกให้ครับว่าทำไมคุณถึงขายสินค้าและบริการให้กับคนอื่นไม่ได้ วันบอกได้ครับ ถ้าคุณมั่นใจนะครับ เรามาเจอกันในคอร์สนะครับ ชื่อคอร์ส train คุณเป็นนักขายให้ขายดี คอร์สนี้นะครับ มีทั้งแบบเจอตัวและแบบออนไลน์ทักมาขอรายละเอียดคอร์สนี้ได้ที่ LINE @KRULEWAN ครูเลวานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ